สวัสดีชาวธาตุลมนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปข้อความจากคนรักเก่านะคะ เราจะไปดูกันนะว่าตอนนี้นะคะ คนเก่าๆของคุณนะคะ เขาคิดยังไงรู้สึกยังไงเนาะ แล้วก็เขามีข้อความอะไรนะคะ ที่อยากจะบอกกับตัวคุณบ้างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปส่องกัน แต่ว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านไหนที่มีความรักครั้งใหม่ไปแล้ว แล้วก็มีความรักที่ดีแล้วนะคะ ก็ข้ามผ่านคลิปนี้ไปเลยนะ ไม่ต้องส่องไม่ต้องส่องแล้วนะ ถ้าความรักใหม่ดีแล้วอะนะคะ ก็คนเก่าก็ปล่อยเขาไปเลยนะอ่ะ แต่ว่าท่านไหนที่ ก็ยังไม่ได้มีรักใหม่เนาะอ่ะอาจจะแบบยังรู้สึกค้างคาใจ ยังรู้สึกเหมือนแบบก็ยังรอ ยังคิดถึงคนเก่าอยู่ มาดู โอเค ทีนี้มา ก็ต้องไปดูเรื่องราวก่อนนะคะ ว่าคุณกับเขา มันเป็นยังไงอะเนาะทำไมถึงกลายเป็นคนรักเก่ากันไปแล้วนะคะ เราไปดูเรื่องราวกันก่อนเนาะ ชาวธาตุลมนะคะ ก็คือชาวราศีมิถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุม อ่ะไปดูเรื่องราวก่อน เป็นยังไงทำไมถึง ทำไมถึงจบถึงเลิกถึงกลายเป็นคนรักเก่า อ่ะ อืม เหมือนมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ลังเลเนาะไปไปกลับๆนะคะ แล้วก็ในพลังงานหน้าไพ่นี้อ่ะเหมือนว่าบางทีอ่ะตัวคุณน่ะ ตัวคุณน่ะยังอยู่ตรงนี้ยังอยู่ที่เดิม แต่ว่าคนเก่าของคุณคนนั้นน่ะนะคะ เหมือนว่าเขา เหมือนเขาแบบเขาไปเริ่มต้นรักใหม่ กับคนอื่นไปแล้วอ่ะ บางท่านเป็นลักษณะนั้นน่ะ นะ แล้วก็บางทีที่ผ่านมาคนเก่าของคุณนะ เขามีคุณแล้วก็มีใครอีกคนนึง มีสองช้อยนะคะ แล้วเขาอาจจะไปเลือกคนอื่นเนาะ หรือว่าไปกับทางนั้นแล้วอะนะคะ อ่ะ ทีนี้ก็ เลยกลายเป็นว่าตัวคุณน่ะ บางท่านแบบรู้สึกเสียใจ รู้สึกเสียความรู้สึก รู้สึกผิดหวัง ยัง move on ไม่ได้นะคะ บางท่านยัง move on ไม่ได้ ยังรู้สึกเหมือน เหมือน เหมือนแบบ ก็ลังเลใจเนอะว่าจะยังไงดีอะนะ เออ ใจนึงก็อยากรอ แต่ถ้ารอแล้วเขาไม่กลับมา หรือว่าเขาไปเริ่มต้นกับคนอื่นไปแล้ว บางทีคุณก็แอบคิดเหมือนกันแหละเนอะว่ารอเราได้อะไร นะคะ บางท่านก็ บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบรักๆเลิกๆกันอะเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะคะ ความมั่นคงยังไม่มี ความชัดเจนยังไม่มี นะ แล้วก็บางกรณีก็ บางกรณีเหมือน เหมือนแบบเลิกกันไปทั้งๆที่คุณยังรักเขานะ เออ แต่ในเมื่อเขาเขาเลือกที่จะไปแล้วอะเนอะ คุณก็เลยไม่อยากจะรั้งไว้นะคะ แล้วก็บางท่านก็ อาจจะเป็นแบบคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้ด้วยนะคะเนี่ย บางท่านก็บล็อกกันไปแล้วแหละนะ เพราะอาจจะรู้สึกว่า เออ ไปแล้วก็ไปเลย ถ้าไปเลือกคนอื่นก็ไปเลย ไม่ต้องกลับมาแล้วอะ อืม ส่วนตัวคุณอะนะคะ ก็ ก็อยู่แบบนี้แหละเนาะ เออ อยู่แบบบางวันก็คิดถึง แต่บางวันก็ไม่อยากคิดถึง บางวันก็อยากจะ move on บางวันก็ ไม่อยากคิดอะไรเลยอะนะคะนะ อ่ะ มันก็ยังรู้สึกเหมือนแบบ สุขๆทุกข์ๆเศร้าๆเหงาๆอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็บางบางท่านนะ คนเก่าของคุณมีการทักมาหาคุณด้วยนะ เขาอาจจะเคยทักมาส่งข้อความอะไรมานะ ติ๊งติ๊งตังตังนะ แต่ว่า <laughs> แต่ดูเหมือนคุณแบบไม่อยากคุยแล้วอะบางท่านไม่อยากกลับไปอยู่ในจุดนั้นแล้วนะคะ เพราะว่า เขาแบบ เหมือนแบบเขาไปเลือก เขาไปเลือกที่จะไปกับคนอื่นแล้วอะเนอะ จะกลับมาทำไมทางนี้อะนะ จะทักมาทำไม เออ จะส่งข้อความมาทำไม ไม่ต้องทักมานะคะ บางท่านก็รู้สึกว่ารำคาญแล้วอะเนอะ ก็อาจจะบล็อกไปแล้วด้วยนะคะ แล้วก็บางท่านเหมือนว่าพยายามที่จะแบบ ปฏิเสธอะเนาะ ไม่อยากกลับไป คนคนนั้นของคุณอะนะคะ เขา เหมือนว่าที่เขาทักมาเขาส่งข้อความมา เพราะว่าจะดึงคุณกลับไปในความสัมพันธ์นั้นนั่นแหละ แต่บางท่านคุณ คุณไหวตัวทันแล้วอะ คุณก็เลยไม่อยากกลับไปนะคะ เพราะว่ามันแบบ เจ็บมาเยอะแล้วอะเนาะ แล้วก็ปัญหาในความสัมพันธ์มันก็เยอะ แล้วคุณรู้สึกว่าเขาเองก็ไม่ได้เคลียร์ปัญหานะคะ แล้วจะให้คุณกลับไปทำไมอะนะ เออ แล้วก็บางท่านตัวคุณน่ะมีคนใหม่เข้ามาจีบนะ มีคนมาจีบ มีคนมาชอบ มีรักใหม่เข้ามานะคะ อืม แต่เหมือนคุณก็จะคิดเยอะอีกนั่นแหละเนอะว่าแบบ เอ้ย จะเอายังไงดีอะนะ จะเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่ดีไหม แต่ว่าไอ้ความรักครั้งเก่าก็ ก็ยังเจ็บไม่หายอะเนอะ หรือว่ายังรู้สึกว่าแบบ เออ ยังไม่พร้อมที่จะมีใครอะนะคะ เหมือนว่าอยากจะ กลับมาโฟกัสกับเรื่องของการงาน ความมั่นคงในชีวิตของคุณมากกว่า ที่จะไปมองหารักใหม่หรือว่า เออ อยากแบบมั่นคงกับเรื่องการงานเนาะ มากกว่าที่จะไป ไปเริ่มต้นรักใหม่กับใครอะ เพราะบางท่านคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะปิดประตูหัวใจคุณแล้วอะ ไม่อยากเปิดใจให้ใครเนาะ เพราะว่าเปิดใจแล้วก็เจ็บอะนะคะ แล้วบางท่านก็คือพอเปิดใจอะ ไอ้คนที่เข้ามา ก็มักจะเป็นประเภทแบบมีเจ้าของแล้วนะ เออ มีลูกมีเมียแล้วนะ มีหลัวแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่อยากยุ่งแล้วแหละเนาะ อืม บางท่านก็อาจจะต้องแบบ ถ้าจะมีรักครั้งใหม่กับใครจริงๆอะนะ เหมือนตัวคุณ ก็จะ ค่อนข้างเลือกนะเลือกเป็นพิเศษแล้วก็พิจารณาเยอะเหมือนกัน พิจารณาเยอะเลยแหละว่าเขาแบบ อืมมาเนี่ยยังไงจะเข้ามาจีบเนี่ยมาเล่นๆหรือมาแบบจริงจังนะเขามีใครอยู่หรือเปล่าเออเขาบอกว่าเขาโสดเนี่ยเขาโสดจริงไหมจะมาจีบคุณเนี่ยแต่จริงๆแล้วแบบ เป็นคนที่แบบ มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วมีเจ้าของแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะคุณก็จะแบบว่า ตรวจสอบเยอะเป็นพิเศษแหละนะคะเพราะว่าตอนนี้คุณก็ เหมือนหลายๆท่านนะก็กลับมารักตัวเองมากขึ้นนะคะกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น นะเออแต่จริงๆแล้วคือตอนนี้สิ่งที่คุณต้องการที่มันเป็นเป้าหมายในชีวิตน่าจะเป็นเรื่องการงานมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะในเวลานี้มันไม่ใช่เรื่องความรักแล้วเนอะความรักอาจจะแบบ หล่นไปอยู่แบบอันดับ สามเนี้ยเนอะอันดับหนึ่งคุณน่าจะเป็นเรื่องความรักอะอันดับสองคือการเงินอันดับสามค่อยเป็นความรักหรือหรืออาจจะแบบ หลุดโฟกัสไปแล้วอะนะคะเรื่องความรักนะ อ่า โอเคถ้าใครที่เขาเคยไม่เลือกคุณในอดีตที่ผ่านมาถ้าเขาอยากกลับมา คุณปฏิเสธคุณไม่เอานะคะแล้วก็ประเภทที่มีเจ้าของแล้ว นะคะ มีเจ้าของแล้วมีตัวจริงอยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่เอาไม่อยากยุ่ง นะอืม คือแบบ ใครเข้ามาก็ปฏิเสธหมดเลยนะคะตอนนี้ ใครไม่เลือกคุณไม่เป็นไรเนอะคุณเลือกตัวคุณเองนะคะตอนนี้คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณก็คือตัวคุณแล้วก็ความสุขของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะเป้าหมายในชีวิตของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ได้อยากจะสนใจอะไรไม่ได้อยากสนใจใครในเวลานี้นะคะอ่าแล้วก็บางท่านคุณเองก็รู้สึกว่าเรื่องการเรื่องงานอะไรมันก็ ปัญหาเยอะแล้วนะคะทั้งปัญหาทั้งอุปสรรคทั้งคู่แข่งในเรื่องของการงานก็เยอะแล้วเนอะมันไม่มีเวลาไปคิดเรื่องความรักนะคะเออมันอาจจะแบบก็พอมีเวลาคิดอยู่บ้างแหละแต่หลักๆก็คือ ไม่เอาดีกว่าไม่อยากได้ดีกว่ายังไม่อยากมีตอนนี้บางท่านบอกว่ายังไม่สะดวกมีใครนะคะยังอยากอยู่คนเดียวก่อนนะอืมบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการ การได้งานใหม่นะถ้าหากว่าตัวคุณอยากจะเปลี่ยนย้ายงาน ก็มีเกณฑ์นะคะว่า เอ่อมีเกณฑ์เรียกไปสัมภาษณ์นะแล้วก็ถ้าสัมภาษณ์อะไรไปแล้วอะนะคะก็มีเกณฑ์ว่าจะได้ไปเริ่มงานใหม่ไปเซ็นสัญญาไป sign contract นะคะแล้วก็ถ้าอยู่ที่เดิมอะบางท่านก็คือมีเกณฑ์ในเรื่องของการ เอ่อ ปรับตำแหน่งใหม่ มีการได้รับการโปรโมตตำแหน่งนะคะที่มันสูงขึ้นนะแต่บางท่าน คุณอาจจะไม่อยากได้เพราะว่าตำแหน่งที่สูงขึ้นนะมันก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่มากขึ้นนะคะแล้วคุณรู้สึกว่ามันปรับแต่ตำแหน่งอะแต่ว่าเรื่องของเงินเดือน นะ มันแบบ มันปรับนิดเดียวอะเนาะแต่ว่างานที่คุณต้องได้รับมอบหมายมันมันเยอะกว่า นะบางท่านก็ลังเลตรงนี้แหละเนอะว่าเออจะเอายังไงดี จะแบบ เอาดีไหม จะทำดีไม่ทำดี บางท่านก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะแบบไปหางานใหม่แล้วก็ย้ายไปเติบโตที่อื่นจะได้อัพทั้งตำแหน่งอัพทั้งเงินเดือน จะดีกว่าไหมนะคะ เออ บางท่านก็แบบ ก็มีความคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องการงานแล้วก็วางแผนชีวิตของคุณอยู่นะคะ ในเวลานี้นะ อืม อ่ะ ประมาณนี้สถานการณ์เรื่องราว <coughs> บางท่านตอนนี้คุณขออยู่นิ่งๆแล้วเนาะ ไม่อยากยุ่งกับใครนะคะ เนี่ย บางท่านก็คือเป็นเหมือนแบบคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอะนะ ไม่ได้อยากยุ่ง ไม่ได้อยากสนใจอะไรกับใครแล้วนะคะ อืม เหมือนแบบฉันก็จะทำงานหาเงินเลี้ยงตัวฉันเลี้ยงลูกของฉันให้ได้ เนาะ ไม่ได้รอให้ใครมาอุปถัมภ์ support อะไรแล้วอะนะคะ เป็นที่พึ่งให้กับตัวเองเนี่ยแหละนะ โอเค ทีนี้มาดูซิว่าพลังงานคนเก่านะคะของคุณ ตอนนี้เขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณเนาะ แล้วก็เขาจะ take action อะไรกับคุณไหมอะ อ่ะ จะ take action อะไรกับคุณไหม ในเร็วๆนี้นะ เออ จะ take action อะไรไหม เหมือนว่าถ้าก่อนหน้านี้เขาเคยทักมาหาคุณหรือว่าเคยแบบติดต่ออะไรมาหาคุณ แล้วก็เงียบกันไป เงียบกันไปช่วงหนึ่งอะ <coughs> เขาก็คิดนะ ว่า ว่าเดี๋ยวเขาจะทักมาใหม่ เออ นะ เขาอาจจะทักมาแล้วคุณไม่ตอบไง คุณไม่อ่านหรือว่าคุณไม่รับสายเขา แต่ก็ยังไม่ได้หายไปไหนหรอกนะคะ ก็ยังเฝ้าแบบสังเกตการฝั่งคุณอยู่นะนะ เนี่ย เหมือนว่ารอดูสถานการณ์ก่อน เออ แต่เดี๋ยวจะทักมาใหม่ จะทักมาใหม่แหละ ยังไม่ได้หายไปไหนจริงๆนะ ไอ้ช่วงที่เขาแบบเงียบหายไปไม่ได้มาตามตื้ออะไรคุณนะ เขาอาจจะมีงาน มีปัญหา หรือว่างานเยอะนะคะ ไม่ค่อยว่างนะ ต้องทำงานหัวหมุนเลยนะ เออ งานเยอะ ปัญหาก็เยอะ ความรับผิดชอบของเขาก็เยอะนะ เขาก็เลยอาจจะต้องแบบไปทำงานไปรับผิดชอบภาระอะไรของเขาอะนะคะ ก็เลยเงียบหายไปเลยนะ แต่ว่าตัวเขาอะนะคะ ยังคิดถึงคุณอยู่ แล้วก็ยังรู้สึกเสียดายอะ เสียดายความสัมพันธ์นี้อะ ถ้ามันไม่ได้ไปกันต่อนะคะ เนี่ยแหละ เรื่องราวมันเลยไม่ค่อยประติดประต่อเนอะ มามาหายหายอะ คนคนนี้ นึกจะมาก็มา นึกจะไปก็ไป นึกจะคุยก็ทักมา นึกจะไม่คุยก็เงียบหายไป พอเขาอยากคุยกับคุณ เขาก็ทักมาดีดานั่นนี่โน่น พอเขามีปัญหา หรือว่ามีงานมีการอะไรของเขาต้องทำ เขาก็จะแบบไม่สนใจคุณเลยอะ แล้วก็ปิดโหมดไปเลยนะคะ หายเงียบเข้ากลีบเมฆไปเลยนะ เนี่ยแหละที่ทำให้คุณรู้สึกสับสนนะว่าจริงๆแล้วเขาจะเอายังไงกันแน่เนาะ เออ จะคบหรือจะไม่คบ จะไปต่อหรือจะไม่ไปต่อ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หายนะคะ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะ คุณเองก็เลยเหมือนว่าไม่ค่อยอยากสนใจคนคนนี้อ่ะ อืม ส่วนตัวเขาอะนะคะ บางทีเขาก็เป็นคนที่ <coughs> เหมือนแบบบางทีก็ดูแบบมี passion กับคุณนะ มี passion ชนิดที่ว่า อื้อหือ ทักมาก็คือช่วงไหนทักก็ทักรัวๆ ช่วงไหนอยากคุยอยากเจอคุณอยากชวนคุณไปนั่นไปนี่ ก็จะแบบโผล่มานะ แต่ช่วงไหนที่เขาแบบว่า ติดอะเนาะ ช่วงไหนที่เขาแบบอารมณ์เหมือนแบบโลกส่วนตัวสูงอยากอยู่คนเดียว เขาก็คือปิดโหมดไปเลย แล้วก็อาจจะติดต่อไม่ได้ด้วยซ้ำนะ แล้วก็หายเงียบไปเลยอะ เออ เขาก็รู้ตัวนะว่าเขาเป็นแบบนั้น บางทีเขาอาจจะเป็นแนวแบบ introvert นะ โลกส่วนตัวสูงนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือน เหมือนแบบ โฟกัสกับเรื่องงานอะค่อนข้างเยอะอะนะ ทีนี้พอเขาไปโฟกัสเรื่องงานเยอะ ก็เลย หายเงียบไปเลย นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเลยไม่ได้คืบหน้าไม่ได้พัฒนาไปไหนนะ อืม อ่ะ ทีนี้ตัวเขาเองอะนะคะ ก็ ก็มีความคิดแหละว่าจริงๆเขาก็อยากไปต่อคุณ แต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของเขานะ มีความรู้สึกว่าตัวเขาเองน่าจะมีปัญหาอะไรในชีวิตนะ ปัญหาส่วนตัว ปัญหา เรื่องของความมั่นคงในชีวิตเขาอะ ก็ยังไม่มั่นคง การงานก็มีปัญหาภาระก็เยอะ ตัวเขาอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวต้องดูแลอะไรหลายอย่างอะนะคะ ก็เลยยังไม่พร้อมที่จะดูแลคุณ ในความสัมพันธ์แบบเป็นเรื่องเป็นราวก็ได้นะ เออ เหมือนว่าบางทีอะเรื่องการเงินของเขา ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือหามาได้นะ หามาได้มีงานมีเงินมีรายได้ แต่ว่ารายได้นะมันน้อยกว่ารายจ่าย อืม นี่ก็เป็นปัญหาหลักเลยนะคะ ที่ทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขามันไม่คืบหน้าไปไหนอะเนาะ เหมือนจะเดินหน้าเดินหน้าไปได้สองก้าวถอยหลังสามก้าว เออ เป็นอยู่อย่างเงี้ย เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังอยู่อย่างเงี้ยนะคะ มันเลยไม่ไปไหนสักทีนึง นะ แล้วก็มันติดด้วยเรื่องของการงานแล้วหนึ่ง การเงินแล้วหนึ่ง แล้วก็บางท่านเรื่องของฐานะเงินทองระหว่างคุณกับเขา ก็ต่างกันนะคะ คุณอาจจะมีมากกว่า เขาอาจจะมีน้อยกว่า นะ แล้วก็เรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเนาะ ก็ไม่เท่ากันอีก เหมือน เหมือนอะไรหลายๆอย่างระหว่างคุณกับเขาอะ มันดูเหมือนไม่ค่อยจะสมฐานะกันเรื่องของความเหมาะสมอย่างเงี้ยนะคะเนาะ อ่ะ ก็อาจจะดูแล้วก็แบบเออไม่ค่อยจะแมทกันเท่าไหร่ ดูแล้วก็ ไม่เท่ากันนะคะ มีมากมีน้อยไม่เท่ากัน ตัวเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบ ดูหล่อดูสวยดูรวยดูมีเงินดูโปรไฟล์ดีการศึกษาดีนะคะ นะ มาจากครอบครัวที่ดีอย่างเงี้ยนะ หรือว่าตัวคุณเป็นคนที่ เหมือนแบบหน้าที่การงานดีอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็ ดูแบบลำบากทุลักทุเลอะไรกับชีวิตเขาอยู่อะนะ เขาก็เหมือนแบบว่าไม่ค่อย เหมือนแบบเลยไม่ค่อยอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบเขามีไม่เท่าคุณน่ะเขาเลยคิดว่าแบบเอ้ยเขาเขาไม่เหมาะกับคุณหรือเปล่าหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรู้สึกอ่ะเขาก็รู้สึกว่า เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นั่นแหละคุณก็ยังเป็นคนที่แบบ ที่แบบว่าดี เก่งมีความสามารถนะคะในสายตาของเขานะเออ แล้วก็ช่วงที่เขาเงียบๆหายไป ตัวเขาเองอาจจะไปไปเรียนนะ เออถ้าหากว่าเขา เหมือนแบบ เหมือนแบบถ้าเขาอยากจะ up level อะไรในชีวิตเขาอะ ใช่ไหมเรื่องของการศึกษาเรื่องของวุฒิเรื่องของปริญญา มันก็ค่อนข้างสำคัญ ตัวเขาอาจจะมีการเหมือนแบบเก็บเนื้อเก็บตัวแล้วก็ไปตั้งหน้าตั้งตาเรียนเรียนต่อหรือว่าเรียนให้จบหรือว่าไปเรียนอะไรเพิ่มเนี่ยนะคะเนาะเพื่อที่จะได้แบบ เอามา หางานใหม่ได้นะคะให้มันเป็นงานที่แบบ มีอนาคตแล้วก็มีเงินมีรายได้ที่มันมั่นคงกว่านี้จะได้สมฐานะกับตัวคุณนะหรือว่าบางทีเขาเองอาจจะ เหมือน เหมือนแบบ มันหนักมันเหนื่อยในชีวิตอะเนาะก็เลยเหมือนไม่ค่อยอยากจะยุ่งอะไรกับใครนะ เออ แต่เขาก็ยังเฝ้าดูคุณอยู่นะ ยังดูคุณอยู่ยังคอยสังเกตการคุณอยู่ หลายๆครั้งเขาก็อยากจะทักมาหาคุณ แต่เขาก็รู้สึกว่าเงียบไปดีกว่าไม่ทักมาดีกว่า เนาะ เกิดเดี๋ยวแบบทักมาแล้วมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นไงเพราะว่า มีความรู้สึกว่าตอนนี้ตัวเขานะกำลังไปพยายามพัฒนาตัวเองอยู่กำลังไปพัฒนาในเรื่องแบบความมั่นคงอะไรต่างๆในชีวิตของเขานะคะให้มันดีขึ้นนะโดยเฉพาะเรื่องของฐานะการงานการเงินเนี่ยแหละเนาะ อืมถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่งอะนะคะเขาแบบประสบความสำเร็จ มีงานมีการอะไรที่มั่นคงเขาจะได้กลับมาหาคุณแบบภาคภูมิใจอะนะคะ อืม คือตอนนี้เขาก็เห็นแหละว่าชีวิตคุณตอนนี้ก็ดูแบบแฮปปี้ดีมีความสุขนะคะ เออเขาก็เลยไม่อยากมารบกวนอะไรคุณมากนะ ก็ได้แต่เก็บตัวเงียบๆแล้วก็นั่งคิดถึงคุณอยู่เงียบๆนะคะ อืม เหมือนแบบ ไปพัฒนาตัวเองอยู่อะ ถ้าถามว่าเขาจะ take action อะไรมาหาคุณในเร็วๆนี้ไหมน่าจะยังนะคะน่าจะยังแต่จริงๆแล้วเขาอยากจะ take action มาหาคุณแหละแต่ว่าเขาเบรกตัวเองไว้ว่าเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโผล่มาอย่าเพิ่งทักมาเลย จนกว่าเขา จะ จะได้ดิบได้ดี นะ เออ มีความสำเร็จมีความมั่นคงแล้วอะ ค่อยแบบกลับมาดีกว่าเนาะ อย่างน้อยๆมันจะได้แบบว่ามีอะไรให้คุณได้ภูมิใจในตัวของเขาอะ อืม อ่ะ ตอนนี้เขาก็เห็นนะนะคะว่าคุณดูมีความสุขเนาะ ส่วนตัวเขาก็คงต้องแบบพยายามอะ พยายามกับชีวิตเขาอะนะคะ เขาก็คงจะแบบท้อไม่ได้เหนื่อยไม่ได้ <laughs> เออ ก็ต้องแบบว่าสู้ต่อไปแหละนะคะ อืม ที่ผ่านมาตัวคุณเองก็อาจจะพยายามอะไรกับเขามาเยอะนะคะ ในความสัมพันธ์นะ บางท่านนะตัวคุณนะพยายามจะเคี่ยวเข็นให้เขาอะได้ดิบได้ดีนะ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนาะ เหมือนว่าแบบเข็นไม่ไปอะ เข็นไม่ไป เข็นไม่ขึ้นนะคะ เออ นะ ตอนเนี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่คุณ พยายามทำให้กับเขาอะ จริงๆแล้วมันคือความหวังดีจากคุณนั่นแหละ แต่ว่าตอนนั้นเขาเพิกเฉยเนาะ เขาไม่สนใจเองแหละนะคะ นะ คุณพยายามเคี่ยวเข็นเขาแต่เขาไม่สนใจ ตอนนี้เขาก็เลยต้องกลับมาเคี่ยวเข็นตัวเขาเองแหละนะคะ ถ้าเขาไม่ทำแล้วใครจะทำอะเนาะ ถ้าเขาไม่พัฒนาตัวเองแล้วใครจะช่วยเขานะคะ อืม อ่ะ ตัวเขาก็ เขาก็หวังอะนะคะว่าขอให้คุณแบบอย่าเพิ่งมีใคร ขอให้คุณ เอ่อ ยังโสดอะ อืม ขอให้คุณยังโสดอยู่อะเนาะ นะ เผื่อว่าถ้าเขา มีความสุข มีความสำเร็จแล้วเขากลับมานะ เขาก็ยังอยากให้คุณอยู่ตรงนี้อะนะคะ ยังไม่ได้อยากให้คุณไปมีใครใหม่อะ ประมาณนั้นอะ เออ อ่ะ ฐานะเงินทองเนาะ หน้าที่การงาน การศึกษาต่างๆ อ่ะ มีผลหมดเลยกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ โอเค ทีนี้มาดูซิข้อความ ข้อความจากคนรักเก่าเขาคนนั้นนะ ของคุณ ข้อความจากเขาคนนั้น อ่ะ เขามีอะไรที่อยากจะบอกกับชาวธาตุลม อ่ะ <laughs> นะ ก็ขอให้คุณยังโสดอยู่ อ่ะ จริง ขอให้คุณยังโสด ขอให้คุณอย่าเพิ่งไปมีใคร ถ้ามีใครเข้ามาก็ขอให้คุณแบบ ปฏิเสธไปอ่ะ อย่าเพิ่งไปรับใครเข้ามานะ อืม ดูเหมือนเขาก็ยังหวงคุณอยู่อะเนาะ บางท่านที่ผ่านมาอาจจะ เหมือนแบบเคยคิดว่าอยากจะมีอนาคตสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ แต่ว่าบางท่านก็คือเป็นครอบครัวกันมาก่อนแล้วแหละ อืม อ่ะ ตัวเขายังคิดถึงคุณอยู่ เขายังรักคุณอยู่ เขายังไม่อยากให้คุณมีใคร เพราะเขามีความรู้สึกว่าสักวันหนึ่งอ่ะ เขาจะกลับมาหาคุณน่ะ นะ เขาจะกลับมารักคุณในแบบที่มันแบบสมฐานะกัน ในแบบที่คุณจะต้องรู้สึกว่าคุณไม่อายใคร คุณจะต้องมีความสุขนะ เขาจะกลับมาเป็นครอบครัว มีอนาคตกับคุณ อืม เขาบอกว่าเขาก็คิดถึงคุณนั่นแหละนะคะ คิดถึงเรื่องราวต่างๆ คิดถึงความน่ารักของคุณนะ การดูแลเอาใจใส่ของคุณที่ผ่านมา คือทุกอย่างอะตอนนี้เขาแบบจดจำ เหมือนแบบจดจำเรื่องราวดีๆที่คุณทำให้เขานะ เพราะว่าสิ่งดีๆที่คุณทำให้เขามันเยอะมากจริงๆนะคะ แต่ที่ผ่านมาเขามองไม่เห็นเองแหละเนาะ นะ เขาอาจจะแบบไปหลงมัวเมาอะไรกับคนอื่นน่ะนะคะ เนี่ยไปหลงมัวเมาไปเจออะไรนอกบ้าน ไปเจอคนอื่นนะ แล้วก็ไปหลงคิดว่าคนอื่นแบบดีกว่าคุณนะคะ คุณทำอะไรให้เขาไปอ่ะ เขาก็เลยเหมือนคนที่แบบมองไม่เห็นนะ นะ เหมือนแบบปิดหูปิดตานะ แล้วก็แบบไม่รับไม่รู้ถึงความดีอะไรของคุณเลยอะนะคะ แต่นั่นมันก็คือแบบสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตนะ แต่ตอนนี้คือเขาจดจำได้ทุกเรื่องราวเลยนะ ที่คุณทำให้เขาไว้อะนะคะ อืม เขาก็เลยรู้สึกว่าเออที่ผ่านมาเหมือนเขาน่ะเลือกเดินทางผิด เลือกเดินทางผิดชีวิตเปลี่ยน อืม ถ้าวันนั้นเขาไม่ตัดสินใจที่จะเลือกทางอื่นแล้วก็ปล่อยมือคุณไปอะนะคะ คุณกับเขาก็คงได้อยู่เป็นครอบครัวเดียวกันแหละนะ แต่มันกลายเป็นว่าเขาเลือกทางผิดน่ะเนาะ ตอนนั้นเขาอาจจะคิดว่าสิ่งที่เขาเลือกน่ะมันดีแล้วมันถูกแล้วอะนะคะ อืม ตอนนี้นะคะ ตัวเขาเองก็เหมือนแบบพยายามนะ ต่อสู้ดิ้นรนกับชีวิตของเขา แล้วก็บางทีเขาอาจจะคุยกับคุณตรงๆไม่ได้เนาะ ก็อาจจะไปเหมือนแบบถามข่าวข่าวคุณผ่านทางเพื่อนนะ ถ้าหากว่าคุณกับเขาเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือว่ามีเพื่อนคนเดียวกันอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็คงจะแบบไปถามเรื่องคุณจากเพื่อนนะ ว่าเออคุณแบบเป็นยังไงบ้าง คุณแบบยังโสดอยู่ไหม อะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะ เหมือนไปถามเป็นระยะระยะน่ะ เพราะว่าก็แอบแบบ แอบหวงคุณอยู่นั่นแหละเนาะไม่อยากให้คุณมีใครอะนะคะ ถ้าหากว่าที่ผ่านมาเขาเคยหลงผิดอะไรไปอะตอนนี้เขาได้สติแล้วนะเหมือนมีผู้ใหญ่เตือนเขานะ ผู้ใหญ่คอยบอกคอยสอนคอยเตือนเขานะคะเรียกสติเขากลับมานะอืม ตอนนี้ตัวเขาก็หวังว่าคุณน่ะ จะมีชีวิตที่ดีแล้วก็มีความสุขนะ อืม เขาบอกว่า เขาบอกว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลับมานะ อืม เหมือนแบบถ้าเขากับคุณได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้อ่ะ เขาจะไม่หลงผิดอีก เขาจะไม่หน้ามืดตามัวอีก อืม เหมือนแบบเขาจะมีแค่คุณคนเดียวอะ จะไม่เปิดโอกาสให้ใครเข้ามา ทำให้คุณกับเขาต้องแยกทางกันไปแบบนี้อีกนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ บางท่านก็มันมีแบบปัญหาในเรื่องของ การที่ตัวเขาน่ะ เหมือนว่าอาจจะแบบเผลอใจ เผลอตัวเผลอใจเนอะไปกับ เอ่อ คนใกล้ตัว คนในที่ทำงาน รุ่นพี่รุ่นน้อง นะ หรือว่าแบบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบเหมือนแบบเผลอตัวเผลอใจไปอะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ชิดกัน ทำงานด้วยกัน เจอกันทุกวัน ไปไหนมาไหนด้วยกัน หรืออะไรเงี้ยนะ แต่เขารู้สึกว่าถ้าตอนนั้นถ้าเขาใจแข็งกว่านี้เนาะ แล้วเขาก็เหมือนแบบว่าประคองสติตัวเองไว้อะนะ ไม่เผลอตัวเผลอใจอะไรไปอะ ทุกอย่างมันก็คงไม่เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยบางทีแบบเนาะ อืม คนใกล้ตัว นะคะ คนใกล้ตัวทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาเนี่ยแหละเนาะ เออ แต่เขาบอกเลยนะว่า ถ้าเขาได้กลับมา หาคุณอีกครั้งหนึ่งอะนะ เขาจะไม่เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาแบบนั้นอีกแล้วนะ เพื่อนก็คือเพื่อน เพื่อนร่วมงานก็คือเพื่อนร่วมงาน จะน้องในที่ทำงาน จะพี่ในที่ทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาจะแบบ เนี่ย เขาจะแบบ มีระยะห่างอะ อืม ไม่ไปสนิทสนมพัวพันอะไรเชิงชู้สาวแบบนั้นด้วยแล้วนะคะ อ่ะ น่าจะแบบได้รับบทเรียนแล้วแหละนะคะ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมานะ เออ ถ้าหากว่าเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนตัวเขาก็คืออยากจะกลับมาเป็นครอบครัวแล้วก็อยู่ด้วยกันนะ แล้วก็เหมือน เหมือนจะไม่ทำอะไรที่มันแบบผิดศีลธรรม นะคะ ก็จะรักคุณรักครอบครัวแหละเนาะ ไม่เอาแล้วนะคะ การที่แบบ เผลอไปหน่อยเดียวอะเนาะ เออ มันทำให้ ชีวิตเขามันแบบเปลี่ยนไปเลยอะเนี่ย เลือกทางเดินผิดชีวิตเปลี่ยนนะ อ่ะทีนี้มาดูสิไพ่ Romance Angel อยากบอกอะไร Wedding อืม บางท่านก็คือ เป็นครอบครัวกันมาแล้วแหละบางท่านน่ะ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองนะคะเรื่องการงานความมั่นคง นะฝั่งคุณฝั่งเขานะคะเรื่องการเงินเรื่องการงาน ก็เป็นปัจจัยสำคัญนะคะทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาเนาะแต่ไพ่เขาบอกว่าถ้าคู่ไหน ที่แต่งงานกันแล้วหรือว่าอยู่กันเป็นครอบครัวกันแล้วอะนะคะก็มีเกณฑ์นะว่าได้กลับมาซ่อมแซมความสัมพันธ์นี้กันใหม่นะคะส่วนท่านไหนที่ที่เหมือนแบบ แค่เคยคบกันนะแต่ว่ายังไม่ได้แต่งเนาะ นะเออแต่อาจจะเคยพูดคุยในเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานอะไรกันไว้มันก็อาจจะมีการได้กลับมาแล้วก็ เคลียร์กันใหม่เนาะนะกลับมาพูดคุยเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะ อืม ปัญหาต่างๆที่เคยแบบเป็นประเด็นนะนะคะมันน่าจะมีการ แก้ไขอะแล้วก็หาทางออกร่วมกันได้นะคะในทิศทางที่มันดีมากขึ้น นะเออเพราะว่าต่างคนต่างก็มีบทเรียนกันแล้วแหละนะคะจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในอดีตนะ อือหือ โอเค พลังงานเรื่องราวนะคะก็ประมาณนี้นะ ก็ เป็นการอ่านโดยรวมนะคะ มันอาจจะเกิดหรืออาจจะไม่เกิดกับใครก็ได้นะคะแล้วก็พลังงานอาจจะสลับฝั่งกันก็ได้นะก็ดูไว้เป็นแนวทางดูไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะอย่าเพิ่งไปอินอย่าเพิ่งไปซีเรียสนะยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ อ่ะแต่ว่าถ้าหากว่า เอ่อรู้สึกว่า อยากจะแบบเออให้มันแน่ชัดไปเลยนะว่าเขาจะกลับมาไหมกลับหรือว่าโผล่มาแล้วนะแต่คุณก็แบบอยากจะรู้ว่าแบบเออเรื่องราวแนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะคะก็ลองไปเช็คแบบส่วนตัวกันดูนะคะน่าจะชัวร์กว่านะอืมโอเคพลังงานในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่น่ารักแล้วก็ขอบคุณสำหรับการ support กันในทุกช่องทางนะคะคลิปนี้ลากันไปก่อนนะแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ